คุณของแผ่นดิน คุณผู้ฟังคะในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งก็มีการเชิญชวนพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับส่งเสด็จนะคะโดยจะทรงเป็นประธานในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 18 ประจำปี 2568 ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีค่ะและจะเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2569 พร้อมทั้งพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ที่ได้รับการคัดเลือกประจำปี 2567 ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีนอกจากนั้นทางจังหวัดปัตตานีได้เชิญชมการแสดงโขนเยาวชนชายแดนใต้เรื่องรามเกียรติ์ตอนรามสยบราพณ์เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 นะคะซึ่งการแสดงโขนเยาวชนนี้จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปณอาคารหอประชุมโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีค่ะ คุณของแผ่นดิน